เอาไงว่ามา
กูไม่เอาไง กูเอาไงกับมึง กูก็มาทำงานของกูอยู่ดีๆ มึงจะมาเอาไงกู กูฆ่าแล้ว มึงฆ่ากูตาย มึงก็ติดคุก แค่นั้นเอง ก็จบ
ช่วยได้มึงขู่ก่อน
ใครขู่
มาดไม่ขู่
ใครขู่
มึงก็ไปดูเอาเอง
ดูที่นี่
มึงจำได้ไหมล่ะ
ขู่ที่ไหน
ไอ้เหี้ย
อ้าว
มึงไม่ต้องมาด่ากูหรอก ด่าไป อ้วนเข้ามาเก็บ มีหลักฐานแล้ว อยากติดคุก
กูไม่ได้สมบัติหรอกมั้ง ตายก่อน เหี้ย พวกมึงเก่งกันทั้งนั้นแหละ
อ้าว ก็มึงมาขู่กูทำไม มึงมาเดินห้าเรื่องกูไหม กูไปห้าเรื่องมึง
นี่มันที่ไอ้กู กูเดินไม่ได้ไง กูห้าไร่เนี่ยคุ้มกู
ห้าไร่คุ้ม มึงมาเดินจ้องกูไหม มึงเดินไปก็เดินไปสิ
นักห่วงกว่าเรา
กูนักหัวเลยกูละ กูเดินมาหัวกู
เอาคืนสักสองทีไหมไอ้เหี้ย
เอาสิ
ไอ้สัตว์นี่
แกล้งเทได้ ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์
เข้ามาสิ
กูจะเข้ามา
เก่งอะ
กูไม่เก่งหรอก กูไม่ได้ถือมีดถือไม้ มีแต่มึงเลย ครบ พกอาวุธมาครบ
ข้ายิงนกกูมาอีกนะ มันไปเกี่ยวคู่อะไรกับมึง
มึงหาเรื่องไปยิงนกแล้วมึงต้องมายืนจ้องกูทำไม มึงก็ไปดิ กูทำมาหากินของกู มึงมายุ่งกับกูทำไม
แม่เช้าแล้ว ค่าเช่าที่ไม่เห็นได้เลย
กูจะให้มึงทำไม
ไอ้เหี้ย ไอ้กูเราจะยาก
อะไร
ไอ้เหี้ย
อะไร ไอ้ว่าอะไร
อ้าว ว่าอะไร ว่ามา
ที่ก็เช่าแล้วไง ท่อสปริงเกอร์เอามาเช่าแล้วไง นั่นค่าเช่า
อ่ะ แล้วมึงมือคนเจ้าของเหรอ
กูให้
ไปคุยอะไร
ไม่คุยอะไรแล้วมึงเป็นเจ้าของเหรอ
ไม่ต้องมายุ่งกูเอง
ฮะ
ไอ้เหี้ย
ด่าเหี้ยด่าสัตว์แม่กูเนี่ย
บัญชีธนาคารเงินชื่อใคร ชื่อกู ของซื้อมาต้องเป็นของกูแล้ว ไอ้เหี้ย มึงรู้กฎหมายไหม
เหี้ยอะไรกับมึง
มึงออกมา ออกมาสิ เก่งออกมา
กูไม่เก่งหรอก แต่มึงอะที่เก่งเดินมาหาเรื่องกูตลอด กูไม่เคยไปหาเรื่องมึง กูมีวิดีโอและกูมีหลักฐานแล้วว่ามึงออกมาหาเรื่องกู
ไอ้เหี้ย
ไม่เคยไปหาเรื่องมึง
แล้วท่อมันจะคืนไหม เอามาเนี่ย
จริง
ฮะ ที่มึงค้นเอามาเนี่ยมึงจะคืนไหม ถามแค่เนี้ย
มึงค้นของกูไปติดสปริงเกอร์ เอาสปริงเกอร์กูไป
ค้นเมื่อไหร่
ติดดงกล้วยหอมอะ อีอาสาลีมาลากไปอะ ดงกล้วยหอมอะ
ค้นตรงไหน
ทำไมจะไม่มาค้น อีมาค้นไปอะ อีอาสาลีมาดุนไปอะ ดงกล้วยหอมมาแต่นั้นอะ เห็นไปทั้งตัวตั้งตัว
ของมึงหุกเวร้ายมันอยู่ตรงนู้น
เห็นทั้งตัวตั้งตัวนอน ตัวนอนก็เอาไปตัวตั้งก็เอาไปอาสลีมาค้นไปกูพิงไว้ต้นม่วงนั่นน่ะ อีมาค้นไปเอง
เมื่อก่อนไอ้กูปลูกกระชายมึงรู้ว่าท้อมีกี่ไร่3-4 ไร่3 ไร่กว่านี่อย่างนี้ต้นมะแก้ว
โอ้โห
แต่ปลูกอ้อยนู่น หัวหายไปไหนหมด
พอที่ข้าอีแน่มึงได้สัก3 ไร่ 4 ไร่
ปลูกกระชายนั่นตั้งแต่ทางลัดยางนะที่บ้านฉัดนะ เนี่ย
โอ้ ปลูกกระชายปลูกกระชายตรงนี้ที่ไหนปลูกกระชายแค่ตรงหนูเองดงกล้วยเองที่ผักอีแดนทำ
เฮียให้กูพูดดีกว่า
มึงยอมบอกว่าปลูกมาถึงนี้
ตั้งแต่สมัยทำนานู้นน่ะ
โอ้โหมึงไม่ต้องมา
เฮีย
อ้างนู้นอ้างนี้หรอก ปุ๊บ
มาคืนกูนะมึง
กูไม่คืนไม่เกี่ยวอะไรกูไม่ได้เอามา
เดี๋ยวกูชะแม่งเนี่ยแกเอาคืนได้กันเอามา ออกมา ไหนเก่งออกมา
กูไม่เก่ง กูทำมาหากินอยู่ดีก็มาห้าเรื่องกู